มาชัยภูมิกันนะ เราแวะที่ร้าน Inten Cafe นะ คุณสามีแห่งชาติยามบ่ายก็สั่งโกปี๊มากินนะ
ยามบ่าย
กับเค้กมะพร้าว อร่อยไหมล่ะ สาธิตการกินด้วยนะ เออ อร่อยไหมล่ะ ดูจะเคิร์ฟเคิร์ฟเกินไปไหมเนี่ย
มันละลายในปาก กาแฟอะไรมันจะไม่ติดมันต้องเคี้ยวให้กาแฟ
<laughs> มันต้องเคี้ยว <laughs> กาแฟต้องเคี้ยว โฆษณาหน่อย
อร่อย
<laughs> โอ้โห ได้ มากมาย บรรยากาศเยอะไปไหมเนี่ย ท่าเยอะ
กินอันนี้ก็ได้
ใครมาชัยภูมิต้องแวะนะคะ ที่ร้านนี้นะ Inten Cafe ริมทางเลยก่อนถึงตัวเมืองชัยภูมิประมาณสักประมาณสิบกิโลก่อนถึงตัวเมืองชัยภูมิ
กิน นี่อร่อย นี่นี่ลองกินดูชามาชาอะไร นี่ไม่กินชาหรือ ลอง
ชา
แม่มาชิมดูอันนี้อร่อยจริงๆ
ชาอะไรหลง มันต้องมีอะไรหลงสักอย่างหนึ่งอะ
จริงๆนี่อร่อย นะ
เฮ้ย รสชาติคล้ายๆกับเปรี้ยวๆใส่มะนาว ชามะนาวแหละ
เออมันเป็นชามะนาว
อ่า
ชามะนาวร้อน
อย่าลืมนะ มารับอากาศชิลๆที่ชัยภูมิกัน สวัสดีค่ะ